เหยียดขาก็ได้
แบบสบายเนาะ แบบสบายเนาะ เสร็จแล้ว
ผักอีตู่ บักพริกผักขา บักพริกว่าแต่มันบ่แดงหลาย หลายรุ่นแล้วเดะนี่มันหัวแต่สีแดง เย้ แกงหน่อไม้
ส่วนประกอบของแกงหน่อไม้ในมื้อนี้ ก็สิมีเห็ดเข็ม ตัว เห็ดเข็มแล้วก็ผักขาผักอีตู่ มะพริกเขียว
แดง
เขียวแดงบ่ทั้งแดงทั้งเขียวเราใส่นำกันเลย สีเขียวกับมันงามไปจังหนึ่งสีแดงกับมันงามไปอีกจังหนึ่ง
ที่สำคัญ อย่านั่ง ล้างก็เด้อนี่เด้อ ตั้งแต่มื้อใด
แล้วมือไปตลาด ของกิน ของกินหน้าฝนบ่มีหยัง
ไม่ได้แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้แหละส่วนหลาย จะหันไปกินของตลาด
ก็มายองย่านางตั่วบัดนี้ ยองไปยองมาก็ออกมาเป็นน้ำเขียวปื้อปื้อ นี่ เช้านี้แกงหน่อไม้
ลูกโดด
เผ็ดเผ็ด เผ็ดมากเลย เอาไปข้างได้ไหมบ่บัดนี้
ห่างกัน
ไป อันนี้ก็อันนี้ก็สิเอาไปล้าง
เออ
โอ้ย
ล่างระบาดสัก
ฮะ
ไอ้นั่น
ไปช้อนล้าง นี่ ขั้นขั้นนั้นมีเห็ดขอนขาวเนาะ ขอนขาวเห็ดหูหนูแน่บ่อันใดแน่น่ะ อร่อยมากเลยเนี่ยเดี๋ยวคันแล้วแล้วเดี๋ยวในไทยให้เบิ่งอีกเทื่อเด้อ อืมแกงหน่อไม้แล้วแล้วเป็นตาแซ่บบ่ผู้ใดสิกินก็มากินเด้อกินทางไกลก็ได้มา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  แล้วแล้วอร่อยแน่นอน แซ่บนี่เห็นบ่
เป็นตาแซ่บบ่ ลูกโดดก็มี
ผู้ใดมักเผ็ดก็กินกับ
แต่หน่อไม้ไร่ทั้งนั้น
มาเด้อกินข้าวเด้อบัดนี้